สวัสดีอีกครั้งครับทุกคน ก็หลังจากที่เราจะไม่ทำอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ในหลังของการ์ดมานะ แต่เรานะครับผมนี่มีการ์ดสุดโหดอยู่ใบหนึ่ง <laughs> บีฮยองรังนะครับผมนี่รับมาแล้วนะครับ พอรับมาแล้วปุ๊บผมจะเอาไปลงลีกเพชรนะครับผม อ้าวเฮ้ยรับมาแล้วแล้วมันอยู่ไหนวะ ล่าสุด อ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมแม่ใครที่แบบว่า กินเกียนผมไว้นะผมเจอเดี๋ยวเจอครั้งหนึ่งนะฮะ แต่เขาน่าจะมีพวกหมวกป้องกันหมวกอะไรอย่างงี้นะ ขอเป็นจี้ อะไรดีว่า ถ้าเป็นโดนเนาะ เป็นโดนนะไม่เอาดีกว่า ไอ้ตัวนี้ไปกันดูดหน่อยเอ้ย ไอ้ตัวนี้ไปกันดูดหน่อยไหม กันตายได้2ทีเลยนะครับผมแม่ แต่เรา จริงๆเราเน้นไปเชิญนะครับผมเน้นไปลากนะครับผมลากอ่ะ ก็ได้ครับผมดูออฟก่อนครบไหมอ่ะ ออฟครบนะครับทุกคน ไปลุยกันนะครับผม รู้สึกว่า บีฮยองรังเราไม่เล่นแปนสปริงนะครับผมเมืองมันไม่ล็อกไม่ฆ่าไงเพราะว่าคิดว่าคงเจอบีฮยองรังเหมือนกันแหละครับผมเยอะเลยแหละนะ แต่เราจะมีนั่นไง <laughs> คิดว่ามันเป็นเรียกว่าดีฮยองรังมันเยอะเกินนะครับผมนี่เขา เล่นเป็นสายวิกนะครับคนนี้แต่เราใส่หมวก สงกรานต์มานะครับทุกคน แหมเดี๋ยวเจอนะครับผมเดี๋ยวเราขอแคปทำปกก่อนนิดนึงนะฮะ บีฮยองรัง ขนนิ่งมาครับ1วันนะครับทุกคน ใจเย็นนะเพื่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรมากมาย เขาไม่ได้ใส่โดนแมวมานะครับผมมันจะไม่มีเมืองผุดเมืองเผิดอะไรทั้งนั้นนะฮะ โอ้โหเด้งกับเมืองไปเซฟอีกพี่ ไงวะน่ะกู เดี๋ยวนะ นี่ไป12เลยครับผมไม่กลัวครับผมโอ้ยออก5ไอ้บ้าเอ้ย นี่ไงเฮ้ยติดเปล่า ติดได้ไงวะ ติดด้วยนะครับผมทุกคนโอ้ย แต่เขามีหมวกเกาะเหล็กอยู่นะครับผม แย่อยู่นะฮะนิดนึง9แล้วกันนะครับผมใจเย็นๆนิดนึงเขามีหมวกเกาะเหล็กต้องลากไปฆ่าครับผม ต้องลากไปฆ่าครับ โอ้โหแม่งผุดตรงนั้น เฮียเขามีโดนก๊อปปี้เหรอทุกคน เหนื่อยอยู่นะครับ ยีด พอย10มาเลยครับผม เบิ้ลด้วยนะไม่ธรรมดานะครับวันนี้ แต่เราคือเรายังพอแบบว่า ยังพอไอ้นี่ได้นะครับผมว่าเรามีหมวก สงกรานต์ไว้คอยดักจับเขาอยู่นะครับ คือเนี่ยฮะเจอบีฮยองรังเซตนี้ครับผม เขาที่เจอเนี่ยเขาเล่นกันเซตนี้กันทั้งนั้นเลยนะครับผมบอกให้ สเต็ปนี้กันทั้งนั้น <laughs> นะฮะ เอ้ยยอชาร์จด้วย แล้วเขาทอยก่อนด้วยนะแหม เอ้ยยอ คือพี่ท่านจะจบวิกให้ได้เลยใช่ไหม ไปในแถวอีกไหมนั่นไงงามไส้กูแล้วไงล่ะ โอ้ยเยอะ งานหยาบอยู่นะครับผมทุกคน ยังไงพี่น้อง มีกันเราด้วยนะครับผม เบิ้ล2ก่อนนะครับ โอ้ออก6เอ้ยเบิ้ล4ออก6มาก่อนมาก่อนเพื่อน ขอสร้างแลนด์มาร์กหน่อย เป็นไรนะฮะ โอ้ทอยเบิ้ลได้นะครับผมงานเข้าเลยนะครับทอยเบิ้ลได้ ยังไงเพื่อน เขาจะจบพอดีเลยเนี่ยเขาเด้งกลับไปกลับมาเนี่ยโอ้โห เฮ้ยดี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 ไปป้ายสีก่อนหนึ่งที ป้ายสีก่อนหนึ่งที ป้ายไปก่อนป้ายไปก่อน ป้ายไหม โอ้ไม่ป้ายว่ะ <laughs> ชิบหายแล้วกู เหนื่อยแล้วผมแม่ง ยังไง อุ้ย ถ้าไปนี่มีสิทธิ์จบเลยนะผมบีฮยองลังหนึ่ง ยังไงเพื่อน เหี้ย เราไป12ก่อนแล้วกันนะครับผม พอตอนนี้นะเขาสร้างเพิ่มไม่ได้นะครับผม ตอนแรกมันไม่มีนะฮะ คอยเป็น7ครับผม เอ้า พี่น้องไม่ได้ว่ะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวนะเรามานี่กันนะฮะ ชาร์จไหม ต้นทางครับผมโอ้ไม่ติดว่ะทุกคน ไม่ติดว่ะเราจะเหาะเหินบ้างไงนะ ถ้าเขาสร้างเขาติดแน่นอนนะครับผม เยอะติดแน่นอน12ไปก่อนนะครับทุกคน <laughs> ต้องไปตัดก่อนนะครับ เนี่ยนะทีเด็ดของเรามันอยู่ตรงนี้นะครับ8ครับผม แต่เราอ่ะมันไม่ได้เหยียบเป็นไอ้นี่ไงฮะ ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะเขาซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ติดฟองนะฮะ เดี๋ยวเดินรอบหน้าเดี๋ยวเราจะลอง ทอยเป็น ดูให้ทอยเป็น คือถ้าเขาทอยอย่างนี้นะฮะเขาจะติดฟองอยู่เรื่อยๆไง ประเด็น ผมเบิ้ล2ก่อนแล้วกันนะครับ ได้อยู่นะครับผม เบิ้ลอีก2อีกทีครับผม ออก4ครับทุกคน โอ้ยไต่ฝุ่นไปก่อนอะ ได้ไหม ได้ฝุ่นได้นะครับ เรามีออกเกาะอยู่นะครับไป12ครับผม เดี๋ยวถ้าเรา เอ้าชิบหายออกเกาะกู75อยู่นะเพื่อน โอ้โห ไม่ติดนะครับออกเกาะทุกคน แหม หมวกสงกรานต์เราก็เขาเรียกว่าหมดแล้วนะครับผมแล้วเราก็ไม่ได้มีโอกาสดีชาร์จแล้วนะครับ <laughs> คือประเด็นอะเราอะเอาง่ายๆเราจะขึ้นไปเหยียบตรงนั้นแหละครับผมนั่นนะฮะแหมเหาะเรียบร้อยเลยน่าจะจบแล้วแหละครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงป้องกันทำไมกูจะขึ้นไป โอ้โหที่อย่างนี้มาป้องกันไอ้ก๊วกเออ นะ ไปเหาะไปเพื่อนเหาะไป <laughs> แต่หลุมดำเขาไม่ออกนะครับผม มาออกตอนนี้นะน่าจะทอยเป็น35นะรอบนี้ อุ้ยทอยเป็น4อย่าออก5นะเพื่อน <laughs> กลัวแล้วก็น่าจะคู่ขี้หมดนะครับ เป็นผมจะทอยเป็น35นะ โอ้ดูได้กลับเมืองอ่ะทุกคน <laughs> จบไปจบไป แม่ เร็วๆเพื่อนเร็วๆ เอาแล้วทำไมไม่เอาหลุมดำไปดักเมืองตัวเองไม่เข้าใจจะได้วาร์ปไป เอายังไงก็ได้เอา เฮ้ยติดหน่อยติดหน่อย เสือกจริงๆเลย โอ้โห ดู แหมเรามีนะครับเซตเนี้ยนะฮะแต่เราไม่เล่นนะครับผมโอ้โหได้วินเดียวอ่ะดูดิยาจกซู วินเดียวครับ เซตนี้มีนะครับแต่เราไม่เล่นนะครับผมเราชอบแบบว่า ยังไงอะชอบไปสู้อะ เซตเมื่อกี้มากกว่านะครับผม <laughs> มาไปใหม่ไปใหม่กูสายฟรีกูก็ไม่ยอมนะครับผม <laughs> เออ แต่คือเราเดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจแล้วบัตรเชิญปาร์ตี้อมอเนี่ยยังมีประโยชน์หรือเปล่านะ <laughs> เฮ้ย ยังไง ไม่ติดนะ ไม่ติดเพื่อน โอ้ติดเว้ย ติดเว้ย ยะ ยะ จะเหาะเหิน จะเหาะเหิน ไปก่อนนะครับผม 12 ครับ 10 ก่อนแล้วกันนะ 10 ก่อน 10 ก่อน เดี๋ยวเราไป 12 ครับผม 2ได้อยู่นะ ได้อยู่ ก็ พอเป็น 9 แล้วกันนะครับผม เขาวางหลุมดำไว้รอแล้วนะฮะ เฮ้ย ดีมากเพื่อน โอ้ แม่งใส่เป็นโดนแมว คือกูต้องใส่เป็นโดนแมวใช่ไหมเพื่อน ต้องใส่เป็นโดนแมวดีกว่าวะทุกคน เดี๋ยวไปเปลี่ยนบัตรเชิญไอ้นี่มาใหม่นะครับผม ใจเย็นนะ เยอะ ก็ถอยทุกได้ทุกแต้มนะ โอ้โห เฮ้ย ใจเย็นนะ เยอะ เฮ้ย หมวกสงกรานต์ฉัน ตายห่าแล้วกู หมวกสงกรานต์ไม่ติดว่ะทุกคน ทำไงอะ เป็นสปริงเขาไม่มีนะครับผม เขาเป็นไดเมนชั่นนะครับผม ก็คือแบบจบไปง่ายๆเลยนะครับผม หมวกสงกรานต์กู โอ้โห เดี๋ยวไปเอาบัตรเชิญปาร์ตี้อมอออกนะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ไปเล่นไปเล่นไปสู้ สนุกสนุกครับผม ไป พี่ครับ พี่ทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ เกมฮะ เดี๋ยวไปกันสายวิกก่อยหน่อยสักหน่อยนะครับผม ไปลุยไปลุยต่อนะครับผม <laughs> เฮ้ย ของเรามันตัวก๊อปปี้หรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ออกเหมือนของเขาเลยวะ ฮะ ไม่อวยเหมือนของเขาเลยอ่ะ ดูดิ หมวกสงกรานต์กู 80% ยังไม่ติดนะฮะ มา เปลี่ยนต้องเปลี่ยนออกนะครับผม <laughs> เฮีย ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม ยืนดักนี่งามไส้นะฮะ ติดฟองเลยนะตัวเนี้ย ไปเบอร์2ครับผม ออก8 อุ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ทอยเป็น8กับ10แล้วกันนะฮะอย่าเบิ้ลนะเพื่อน โอเคได้อยู่แค่นี้ ตัวนี้นี่เขามี ไม่เป็นไรนะฮะเขามีหมัดเตะ ไม่ใช่เขามีหมัดเตะเขามีหมวกกันเตะนะครับผม ส่วนเราก็นี่ไงต้องใส่มานะครับผมโดนแมวนะครับ ต้องใส่มา อย่า ใจเย็นนิดนึงนะครับผมเบิ้ล2ครับ ออก4ว่ะทุกคน ทำไมกูไม่แม่นเลยวะ อ่ะยึดนี่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทอยเป็น10ครับผม ออก9ก็ได้อ่ะ19ก็ได้ครับทุกคน ถุยเหี้ยอะไรของกูวะ เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค ต้นทางก่อนนะครับผม ไปไหนเพื่อนไปไหน อย่า เขาจะยืนดักนะครับตัวนี้เขาจะยืนดักนะครับอุ้ยอะไรผุดวะ เราผุดนะครับเราผุด อย่า คือเมืองเขานี่อย่าคิดจะปังป้ายทรงป้ายสีนะไม่มีทางนะ <laughs> บอกเลยนะอุ้ย แม่งเหยียบแล้วมันผุดดีมากเลยนะครับผม อย่า ยังไงเพื่อนยังไง <coughs> มาไม่ถึงนะครับผมมาไม่ถึงนะ ไปเดี๋ยวเราเบิ้ล4แล้วกันนะครับผม ได้ไหมเบิ้ล4แล้วเดี๋ยวเหาะเหินไปลากเขาตรงนู้นนะครับ ชาร์จ คือเขาก็เก๋านะครับผมเขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ เขายังไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราเหาะเหินมา ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม กันเขาไว้ก่อนนะครับ ไปทางไป <laughs> เราเบิ้ล25ครับผม เราก็ยังไม่ออกครับผมเหาะเหินเหาะเหิน <laughs> ยังเพื่อนยังใจเย็น กี้เราเบิ้ล2เบิ้ล4เราทอยเป็น6แล้วกันนะครับผม ออก8ครับทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรให้เขาทอยยากๆไว้ก่อนนะครับผม ฮะ ก็ทอยยากๆครับผมก็มาเลยครับผม12นั่นแหละ <laughs> โดนล็อกนั่นน่ะผมบอกให้ปึ๊กเรียบร้อยครับผม <laughs> ก็น่าจะไปแล้วล่ะครับไม่อยู่แล้วฮะ แต่คนเมื่อกี้นี่เขารู้นะครับว่าเราจะไปล่าเขานะเขาไปยืนอยู่ในมุมที่สุดเลยนะเราก็ล่าเขาไม่ได้นะ ก็ไม่ธรรมดานะครับผมก็แลดูฉลาดอยู่นะ ฮะ มาใหม่บีฮยองรังมึง <laughs> น้องดำดอดดมนะ <laughs> อีดำ <laughs> อีดำมันขายดีแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> แนนคนเดียว <laughs> อีดำ ยิ้มให้มันหน่อย เดี๋ยวมันจะคิดว่าแบบไม่รู้จักมันนะฮะ นี่ นะ มันทอยก่อนอีดำ นี่มีขอบคุณ <laughs> กูไม่ให้อีดำ <laughs> อีดำมึงเพชรเยอะ มึงใหญ่เยอะ <laughs> มีขอบคุณ มีขอบคุณ <laughs> ไม่เห็นเหรอพี่การ์ดอะไรนะดู เอ้ยดำมันดำจะโหดไปไหมอ่ะ ดำทอยอยู่คนเดียวเลยอ่ะ เอ้ย ตายแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ ตาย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  เก่งไปแล้ว โอ้โห เก๋าด้วย จะมาจบวิกพี่ด้วย จะมาจบเกาะพี่ด้วยวะ อันนี้มีขอบคุณ สู้ๆ กูจะลองสู้มึงอีดำ มึงทอยก่อนอ่ะ อีดำ <laughs> เฮ้ย อะไรวะ เพื่อน มาสักดอกเออ เอ้ย ขนาดนั้นเชียวเหรอ โอ้ย ไม่เห็นเหรอ เอ้ย มันจะมาจบวิ่งจุบเกาะจริงๆว่ะทุกคน งานเข้าละ เอาไงดีวะน่ะ โอ้โห เอ้ย กันเกาะกันเกาะ ไม่ให้มึงจบไว้ดำ แม่งเก่าว่ะอีดำอ่ะ โอ้ยห่า แล้วมันก็ทอยเบิ้ลดีมากเลยนะทุกคนดูดิ ทอยเบิ้ลดีมากเลย โอ้ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ น้องดำดอดดม อย่า หลุมดำดักอะไรอะ ดักสีเราเหรอ อ๋อ <laughs> ไปบินทำไมวะ เดี๋ยวเราลองลงหลุมดำไอ้ดำดูดิ จะเกิดอะไรขึ้นวะ อยากรู้จริงๆเลย ฮะ ได้ไหม โอ้ ไม่ติดว่ะทุกคน เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่า ทอยลงคุกแล้วกันนะครับผม เพื่อจะไปทอย2-4เนาะ หรือเปล่าได้ไหมฮะ ลงคุกได้ไหม เฮ้ยโอ้โหไม่งออกก่อ75นี่ไม่เคยออกเลยว่ะทุกคน ฮะ ดำจะลากพี่ไปไหนเพราะพี่อยู่ตรงนี้นะ <laughs> ดำต้องไปซื้อแลนด์ซื้อเมืองพี่อ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่แน่นะเดี๋ยวแม่งลากมันมีโดนบริจาคว่ามีด้วยนะครับผม แต่เมืองเราไม่น่าจะแพงพอนะครับผมมันลากไปก็น่าจะยึดเมืองตรงนั้นนะ น่าจะยึดเมืองตรงนั้นนะครับผม ไม่น่าจะยึดเกาะนะ เพราะเกาะมันแค่500 M นะครับเห็นนะ ยึดเมืองครับผมเกือบ <laughs> อีดำอีดำ <laughs> ใจเย็นนะน้องโอ้โหดำแม่งใจร้ายกับพี่จริงๆเลยว่ะ ทอยเป็น6ได้ไหมอะ โอ้ออก8ว่ะ เดี๋ยวนะ ดีมากเพราะว่าเราต้องพยายามสร้างเมืองเดี๋ยวโดนดำแม่งเล่นงานเอาฮะทุกคน อ่ะ นี่ ยังไงดีวะเนี่ยแป๊บนึงนะทอยเป็น9แล้วกันนะผม เดี๋ยวรอบหน้าเราจะทอยเป็นเบิ้ล4นะเหาะเหินไปลากอีดำมัน นี่ ยังไงดำ อย่าเปรี้ยวนะอย่าเปรี้ยวกับพี่ <laughs> เฮ้ย หลุมดำไปไหนน่าจะดักสีเราหรือเปล่านะเอ้ยไม่ดักสี เบิ้ล4ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลากมันนะได้เปล่าวะไม่ได้มันยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนมันก็เก๋าด้วยนะ <laughs> เราขอเหินไว้นี่ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนทำไงวะเนี่ยอีดำมันฉลาดอะดูดิมันยืนแบบ ชิดเลยนะอีดำ <laughs> แต่เราก็จะทอยเป็นเบิ้ล2 4นี่แหละครับ <laughs> เฮ้ยออกไหมไม่ออกว่ะทุกคน <laughs> ยังไง มันเป็นแปน dimension นะครับผมมันก็เขาเรียกว่า รอลุ้นเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าจะออกไม่ออกนะ น้องดำดอทดมนะฮะ12สดก่อนนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเราไปลากไอ้ดำนะฮะ มาใส่แลนด์มาร์กแล้ว <laughs> มันจะตายหรือเปล่านะครับทุกคน เราจะไปที่เรียกว่า เมืองที่แปนล็อกไว้นะครับผมน้องดำดอทดม โอ้ยเยี่ยไม่ถึง ใจเย็นใจเย็นดำ พี่ยังมีเวลาอยู่แป๊บนึง11ได้น้องมีร้องครับผมเอ้ย โอ้ไม่ติดว่ะทุกคน ไม่ได้อ่ะดำแม่งไปปุ๊บแม่ง อ่ะไปก่อนก็ได้ลากไอ้นี่มันไปก่อนอ่ะ ดำมันเก๋าอะครับผม ป้ายสีไป <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่เพราะเดี๋ยวรอบหน้าเราเบิ้ลสีแล้วกันเฮ้ยอุ้ยตายห่าแล้วว่ะ โอ้เกือบไปแล้วเราทุกคน เกือบไปแล้วต้องกันก่อนกันก่อน เฮ้ย ลากไปลากไป อ่ะ โอ้ยมันยึดว่ะมันยึดว่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหแม่งตายห่าละกู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีดำอีดำ <laughs> ไปไหน เฮ้ย น้องดำจะไปไหนครับน้องดำ <laughs> เอายึดแลนด์มาร์กเราเลยเหรอ เอาไม่ติดไม่ติดมีร้องมีร้อง โอ้โห อย่าเปรี้ยวกับพี่นะพี่บอกไว้ก่อนนะพี่เบิ้ล2ก็ได้อะหาเอ้ย อีดำแม่งเก๋าอ่ะทุกคน เฮ้ยชิบหายละกู โอ้โห กว่าจะชาร์จให้ อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แกล้งมันนะครับอีดำอะนะฮะ มันเกรียนมันเกรียนนะครับผมอีดำ โอ้โหไงวะนะกูน่าจะตายแล้วนะอีดำ <laughs> ติดฟ้องอยู่ตรง <laughs> น่าจะตายครับผม เราก็ทอย5แล้วกันนะครับผมน่าจะเรียบร้อยแล้วไม่ติด ใครใช้ให้น้องแบบว่าไอ้นี่ครับผม <laughs> โอ้ยกูตลกอีดำ <laughs> สวยจริงๆเลยดำ <laughs> โอ้ปกติพี่มาแจกเพชรนะเนี่ยดำ <laughs> โอ้ย นะก็โอเค มาเล่นขำๆแล้วกันนะครับทุกคนแม่งแต่จริงๆก็จริงจังได้นะครับ <laughs> กูแพ้ไปเท่าไหร่เนี่ย10 เกมนะครับดูอัตราชนะ68ไก่กาอย่าบอกใครนะครับผมทุกคนเงียบไว้นะฮะ แกล้งอีดำมันเพชรเยอะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับผมมันเพชรเป็นหมื่นนะครับผมมีเพชรอยู่ 3,000 กว่าเนาะจริงๆก็ให้กันได้แหละของจริงๆถ้ามันไม่มีนะแต่คือเห็นมันมีตลอดมันรวยครับผม โอเคไปแล้วครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ